สู้ครับสู้
เฮ้ยอย่าเพิ่งเดินไปข้างหน้า
โอเคตอนนี้ผมจะยืน
มาก่อนครับถ่ายมาก่อนถาม
ได้เลยน้อง
เพื่อนโดนซุนอ่ะไป
ฟังกูนะ ฟังกูนะ ถ้ามันแหลมมาปุ๊บดันเข้าเลยนะเหมือนเดิมนะ
ได้ครับได้
จับเลยจับพวกมีอาวุธอ่ะ
เตรียมนะเตรียมนะ
ดันไปดันไปไม่ต้องเอาซ้ายเอาขวาดันไปเลยดันขึ้นไปชนเลย
แชทร
เข้าไปเข้าไป
ก็มามึงก็มาไอ้เหี้ย
ไปมาตัดให้หน่อยมาตัด
ที่ในลำ ห่วยกู
สวัสดีครับ
โอ้ยเฮีย สวัสดีครับสวัสดีครับห่วย ทีละคนไม่ไหวเว้ย ได้ตังค์แล้วไอ้เฮีย
เค
ไม่ผมไม่ฟรีนะ <laughs> ฟรีอยู่ฮะฟรีก็ฟรีฮะ ฟรีแต่ทีมกูชนะ แม่งมีดมันโง่ด้วยแหละสองตัวไม่ยอมแทงหลังมายืนแทงกับพวกผมตอนหน้า ขออนุญาตรับตังค์นะครับ เซ็ตทุกคนว่าชุดนี้ผ่านไหม
ผมไปหาสี่ก่อนครับฝันดีครับ
ครับ วี ไอ พี ณัฐพล ได้ครับขอบคุณครับ
ไอโก้คริสายฟ้า
ไอโก้กี้สายฟ้าเหรอสายฟ้ากูเลิกเฉิดเลยดิ ผ่านเลยเนาะชุดนี้เนาะ กูอยากให้เปาไม้บ้ามาว่ะไอ้เหี้ย เปาไม้บ้า กูอยากให้พี่เปาไม้บ้ามาว่ะไอ้เหี้ย
ชุดนี้ผมว่าผ่านครับโอเคเลยผมชอบ
โอเคครับ สลายุทธ
ห้าถึงสองคุณคุณปะพี่
ไอ้เหี้ยมันบั๊กนะเนี่ยไอ้เหี้ยดูดิฝั่งนี้ดำฝั่งนี้ขาว ชุบเลยครับหมอ
ไปบัฟมันหน่อยพี่ชายขอมันมันคิดถึง
ได้กูได้บัฟแล้วกูได้บัฟแล้ว กูได้บัฟแล้ว หมอชุบเลยได้ไหมครับเดี๋ยวไปอุ้มเอา
ขอเออนี่ก่อน
มาจ้า
เลือดเหลืออะไรกันบ้างเนี่ย ผมเหลือยี่สิบสี่
ผ่านเลยยกเว้นไอแก่มึงหาดันอาวุธให้น้องๆโนหนึ่งในโอดินแน่นอน
หมัดอย่างเดียวเลยอ่ะ
ชิวไปป่ะ
สวยสวยสวย
ชิวซิง
ยกเครดิตให้ เค ทู
ให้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 มันแก้สูตรไหมล่ะเอาไหมล่ะชิงสูตร
ไม่ได้พี่ไม่ได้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 
เฮ้ยพี่แต่ว่าสีแดงสวยแล้วนะสูตรเรา
ใช่หรอ
จัดเลยอืม
เราใส่สูตรนี้ให้แบบให้สีแดงขึ้นอันดับหนึ่งของประเทศเลยปะล่ะ
เชิญคุณตอนรับเงินที่สภา
เป็นแม่สีได้แต่เราต้องไปตีชิงก่อน
ยินดีด้วยค่ะ
มันมีสีแดงสองแก๊ง
เชิญคุณตอนรับเงินที่สภาชั้นหนึ่ง
เก่งมากเว้ยทุกคนเก่งมากเก่งมาก
ขอบคุณครับ
ทุกคนเก่งมากเว้ย
ครับพี่
ตาวีสวยไหมวะตัวจริงอ่ะขออนุญาตส่องนะครับผมมีเฟซป่ะ
ใจเย็นพี่ใจเย็น
ทำไมพี่ตายเกือบทุกรอบเลยครับ
เอาเอาก็ไม่รู้แหล้วเนาะกูว่าตัวไม่รู้เหมือนกันครับฟรีบ้างครับ
ฮัลโหลพี่ขอบคุณที่ให้โอกาสพวกผมนะพี่
แรงออกพ่อมึงอะสรุปยังไงมันจะต้องออกนะ
สตอรี่ในรอบกี่เดือนครับ
เขาเป็นอุบัติเหตุจริงไหม
จะปีนึงละ
น้องอะไรไม่ลงเขา
พี่ชายพี่ชายชุบเสร็จแล้วไปคุยกันตรงนู้นได้ไหมครับ
พี่ผมต้องไปนอนแล้วพี่
โอเคเจอกันน้องชายพี่เจอกัน
เจอกัน
บอกให้ทำเสื้อเสียไม่ได้ยอมเสียเวลา
ไอ้สายฟ้าไปบัฟดิ
ขายแล้วเอากำไร
ไปชุบสายฟ้าก่อน
อยากใส่เสื้อเสียไม่ได้
จบแล้วครับ story หมอบัฟได้นะ
ตามกูบัฟมั่ง
มันจบแล้วอ่ะจบแล้วจบแล้ว
แชทไปพี่ตา
รอดิ
พี่นี่บอก story จบ
รออยู่ในรออยู่ในดิสโอดินนะ หมอครับยังชุบไม่หมดเลยครับหมอหมอหมอครับใหญ่ๆหน่อยครับหมอที่ถือกระเป๋าสุดหล่อ
ทางเบี้ยวฟันเหลืองฟันห่างหู
ใหญ่ๆหน่อยครับคุณหมอสุดหล่อของผมพันหนึ่งไปเลย
เฮ้ยหลัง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 สูตรพวกมึงเนี่ยเอาเขียนมาเขียนหรือเปล่าเนี่ย
เจอน้องกูต่อยฟันหลุดนะครับ
จบแล้วครับ story จบแล้วครับ ไรพ่าย ไอ้เหี้ยไรพ่ายกูงงไหวสัตว์ เหี้ยโง่
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแก๊งโนเนมไอ้เหี้ยไรพ่ายไอ้เหี้ยอะไรไอ้เหี้ยโง่ ก็เป็นหมาเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยเป็นหมาป่าไอ้เหี้ยหมาวัด
เป็นเหี้ยอะไรอ่ะ เหี้ย
ไอ้คุยเป็นเหี้ยอะไรมากไปไอ้หน้าเหี้ยแก๊งกระจอกไอ้เหี้ย
ไปบัฟหมาอย่าไปบัฟหมาดิอย่าไปบัฟหมาดิ
เออก็สงสาร
คนเลยว่าลนใหญ่
หมอครับแบ็คแบ็คลิสเสียเท่าไหร่ครับหมอ หมอหมอ หมอแบ็คลิสเสียเท่าไหร่ครับ
ตาเหล่
หมอแบ็คลิสเสียเท่าไหร่ครับ
โกโก้เสียไม่ได้ป่ะ
เฮ้ยเงียบก่อนดิเงียบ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 ก่อนเงียบก่อนเงียบก่อนเงียบก่อนแบ็คลิสเสียเท่าไหร่ครับหมอ
ไม่ไม่พี่พี่พี่มีคนตอมอนี่
อ่ะสองแสนเดี๋ยวผมจ่ายเองขอด่าได้ปะ
หมอถอยไปเลยขอด่าแบบไม่คุ้มเลยป้าขอด่าชั่วโมงนึงไอ้เหี้ย
ไอ้พวกปากดีแต่ไม่มีฝีมือ
ไอ้เหี้ย
เหมือนจะเก่งไอ้เหี้ยเดินยังโง่อยู่เลย
ไม่มัน story จบแล้วครับหมอ story จบแล้วครับ
เรื่องกูแปดสิบห้ามึงรู้เปล่า
เฮียมีดอย่างฟรีเลยเฮียลำกันเองไอ้เฮียนั่นเปิดปิงจัดเลยไอ้สัตว์เหมือนเหมือนเหมือนกูโง่อะไอ้เฮียเหมือนเหมือนกูโง่ดูไม่เป็นไหนเฮีย ยังเปิดปิงเล่นอยู่เลยโง่
ไอ้เหี้ย
ทุเรศ
มากไอ้สัตว์บอกตัวเองบอกว่าบอกว่าตัวเองว่าว่าตัวเองอะไรอะไรพี่ไหนพี่มโนพี่มโนกินสูตรต่อด้วย
พอพอเฮ้ยพอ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 เฮ้ยพอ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 ไปเลยเฮียไม่ต้องคุยเคลียร์ข้ามันพอพอพอไม่ต้องคุยกับมัน
ชนะพวกกูป้าเหี้ยขยะ
พอพอพอ
โดนเนมชิบหาย
โอเคโอเคครับหมอเฮ้ยหมอบอกพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
มันโง่อันนี้
ไอ้โก้โก้พอเฮ้ย
เหี้ยเก็บด้านหลัง